ภายในวันนี้พลังงานไพ่จะบอกอะไรคุณ เราดูพลังงานไพ่นะเป็นดวงโดยรวมเป็นดวงแรนดอมนะ พลังงานไพ่จะบอกอะไรกับคุณในวันนี้ เป็นคลิปแรนดอมนะเป็นดวงโดยรวม พลังงานไพ่จะบอกอะไรคุณ สามใบนะ Temperance คุณเป็นคนที่ตรงไปตรงมาคุณเป็นคนที่รักความยุติธรรมใช่ไหม คุณคิดถึงครอบครัว ความสุขของครอบครัวใช่ไหม คุณจะมีครอบครัวที่มีความสุขอย่างแน่นอนครอบครัวของคุณมีความอบอุ่นพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคิดทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณหวังจะเป็นจริง คุณอยากมีความหวังคุณอยากมีสิ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคิด คุณมีการเพ้อฝันทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นจริง ความเป็นครอบครัวของคุณจะสมบูรณ์ความเป็นครอบครัวคุณจะมีความสุขอย่างมากมาย นี่คือพลังงานไพ่ของคุณในวันนี้